วันนี้นะเราก็จะไปดูคอนเสิร์ต BNK โฟร์ตี้เอท กับ
เฮ้ย
อะไร
อะไร
เอาละครับทุกคนนะวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับผม OTAGRAM คนเดิมนะครับผมวันนี้นะเราก็จะไปดูคอนเสิร์ต BNK โฟร์ตี้เอท กับก็วันนี้นะผมเราจะได้ไปดู บี เอ็น เค ในรอบแปดปีไม่ใช่แปดเดือนในรอบแปดเดือนนะครับผมที่เรากักตัวมานานแสนนานวันนี้เราก็ได้ดู บี เอ็น เค ครั้งแรกในปีนี้ครับเพราะว่าโควิดเนาะทำให้เราห่างหายกันนะครับผมวันนี้ก็เป็นโอกาสดีก็เลยไปดูดีกว่านะครับผมตอนนี้เราต้องเสียงเบาไปก่อนเพราะว่ายังไม่มีใครตื่นเลยนะครับผม ก็งานนี้จัดที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลจัดที่เซ็นทรัลชลบุรีนะครับผม ก็ไปเจอกันที่เซ็นทรัลเลยนะครับ
เทียเตอร์โนเมกามิ
โอ้โหมองกล้องมองไม่เห็นเลยแป๊บนึง
ตอนแรกอ่ะ
เอาล่ะเราอยู่กับเพื่อน
ไอ้ตันไอ้ไอ้ตันมาแต่ง ไอ้ตันมาแต่งตัวดีนะเสื้อเสื้อโมบายกางเกงยีน
นี่
อย่างเดียวฉันข้อแตกมา
<laughs> นี่แล้วเราอ่ะเราใส่อะไรมา
นี่นะครับ
อะไรฮะนำเสนอหน่อยมีอะไรบ้าง
บูทครับอาดิดาสครับอาดิดาส
คิดถึงวันเนี้ย
ไหนอาดิดาสเท่าไหร่ฮะราคา
ตอนนี้คู่นี้ห้าพันฮะ
แล้วแล้วเสื้อฮะ
พันสี่ฮะ
<laughs> เดี๋ยวนะนี่รายการรีวิวเสื้อหรือพี่ไอดอลเนี่ย รายการ
นาฬิกาหกพันครับ
จริงไหมเนี่ย
ก็ช่วงนี้
อย่าบอกนะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
พันเจ็ด นี่แอร์
โดนสับเข้าอ่ะ
แอร์ AirPods AirPods อีก
กลับมาตังกลับมาตัง
ตังอันนี้ แปดพันฮะแปดพัน
แปดพัน มึงซื้ออะไรแพงเยอะขนาดนี้วะ
ผ่านเหรอ ขอเลย
ไม่มีนี่นะครับที่ใส่ยานะฮะ
อย่าบอกก็เป็นพันเหมือนกันอะราคา
สองพันนะสองพัน
โอ้โห
กางเกง
แค่นี้
โดราเอมอนเนี่ยนะ
กางเกงกางเกงสี่พันกางเกงสี่พัน
ไหนไหนเขาดูกางเกงหน่อย
โอ้
ใช่
แว่นแว่นสองพันครับแว่นสองพันแมสแมสอีกประมาณสองสามพัน
โอ้โ
โอ้ย
ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความจริงหมดเลย
ห นี่
มาอันนี้ก็ อันนี้สั่งมาอันเดียวหกสิบบาท
อ่า
แต่ป้ายขิงนี่ก็ร้อยหนึ่ง
อ่า
อันนี้ก็ สามร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดซื้อมาปีหนึ่งละ
เจโดแล้วเสื้อนะ
แต่เสื้ออันนี้ก็
เฮ้ยน่าน่านะ
เสื้อนี้สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยอ่ะฮะ
ใช่นาฬิกาก็หมื่นห้า
เย็ดเก้
อันนี้ได้ฟรีจากพี่ซัดจัง
นี่แหวนแหวนใครวะนะแหวนมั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 นโอ้
แขวน ทำอะไรทำอะไร
นี่นี่รีวิวรีวิวเสื้อหน่อยรีวิวเสื้อตัวเองหน่อยรีวิวเสื้อตัวเองหน่อยเร็วเร็วเร็ว
อะไรอะไร รีวิวเสื้อยี่อะไร รีวิวเสื้ออะไรสอง เอ็กซ์ แอล ทำไม
เนี่ยเนี่ยที่มาอ่ะ
รีวิวรีวิวทำไมเขาก็เห็นอยู่แล้ว ไอ้ไม่นัดเสื้อดำกันหมดเลยนี่
มึงเสื้อคนเดียวไงเขาออกแบบเสื้อเนี่ย
เอ้า ไม่รู้
ทำไมดูเผินๆเป็นสีชมพูวะ
ฮะ ไม่รู้สีส้ม
นี่คือสภาพคนนะฮะณตอนนี้โคตรของโคตรเยอะ ดูดิ นั่งกันเรียงกันเป็นแถวนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ เค เอฟ ซี นะเราเห็นว่าเห็นป้ายข้างหลังปะก็นะฮะผมเราก็มากินข้าวก่อนนะฮะตอนนี้ก็พลเมืองของเราก็มาเกือบครบแล้วนะฮะเฮ้ยทักทายหน่อยดิ นี่นี่ เดี๋ยวอีกสามคนได้อยู่ข้างหลังเรานะฮะเราไปหาเขากันว่าไงฮะโอ้โหนั่งกันสามคน โหหน้ามืดมาก นี่คนนี้เพิ่งเข้ากล้องครั้งแรกหรือเปล่าวะ
อ่าหลายครั้งแล้วมาขายของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดิเคเคเคอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยก็นะฮะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับผมโอเค
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปสิ
โอเคฮะหลังจากกินข้าวเสร็จเราไปไหนต่อฮะคุณคุณภูไปไหนต่อฮะ
ไปเรียนครับไปเรียนครับ
ฮะ อ่าเดี๋ยวคนนี้ไปเรียนก่อน เราไปไหนเราจะไปไหนกันต่อ อันนี้เราอาจจะเดินเล่นกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนฟิล์มโทรศัพท์ก่อนเละแล้วนะ ดูดิฟิล์มโทรศัพท์ดิ
โหแตกเลย
ถ้านี่ฟิล์มเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ลงไปข้างล่างไปไปที่ที่เรายืนต่อ ก็เจอกันข้างล่างฮะเอาละฮะดูเดี๋ยวเรามาดูจำนวนคนข้างล่างกันว่าเอ๊ะข้างล่างอ่ะ แม่งเยอะขนาดไหนเอาละเดี๋ยวให้ดูประชากรครับว่าเยอะแค่ไหน ตอนนี้ก็ดูว่างๆฮะโล่งๆอย่างนี้ฮะ ดูช่วงเที่ยงฮะเดี๋ยวก็รู้ว่าคนเยอะแค่ไหน ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งมันมีอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะ เนี่ยโหคนอย่างเยอะตอนแรกอะแถวยาวมากทุกคน นี่หน้าเวทีอะ สวยงามฮะ และนี่คือประตูทางออกอย่างใกล้อะ คือจบงานปุ๊บแม่งพร้อมออกทันที
แน่นๆเลยตอนนี้เมื่อกี้เหลือครึ่งเดียวนี่เติมแน่นตะกร้าเลย
เอาไปกี่ใบแล้วพี่
วันนี้ออกไปแล้วประมาณสามใบ
โอ้โหสามใบ
นะครับเติมแล้วเติมแล้วสักหน่อย
นี่ไม่ต้องแก้วแล้วเพิ่มว่ะ ขึ้นแล้วพี่
จริงจะแก้วสามไหมพี่
คือแล้วไม่ไหวแล้ว
น้อยซื้อขนมก็ได้ซื้อกลับไปฝากพ่อฝากแม่
อ่า
นะครับกุ๊กกี้เหลือนิดเดียว
ปัญหาไม่มีตังค์ไง มาขอสักแก้วกัน ช็อกโกแลตเย็นครับ ไปเราไปเปิดกันดีกว่าว่าเราจะได้
รถใบเตยกับ
เอสเอสอาร์
ช็อก
หรือไม่ ก็เดี๋ยวเราไปนั่ง ตรงที่ประจำของเรา มา สามสองหนึ่ง
อ่ะ ไอ้เชี่ยฉีกเลยเหรอ
ไข่มุก
เฮ้ย
อะไร
อะไร เฮ้ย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 โอ้ โอ้
มาโชว์หน่อยได้ของดียังไงมาโชว์หน่อย
จูเน
ยินดีด้วยนะครับแผ่นรองแก้วเพชรตาน้องจูเน่
่ เอ้
วันนี้จูเน่ออกสองใบเลยนะครับยินดีด้วยนะครับ
อ๋อ
มือสั่นมือสั่นมาก
อ่ะ
ทุกคนมือสั่นมาก เอส เอส อาร์ นะทุกคน เออได้แล้ว <laughs> พี่จูเน่ฮะโอ้โห
แต่ว่าพี่เรียนจะหมดจากทีราไปหาคณิตมึง
เนี่ย ไอ้นี่นะไหนเปิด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 
ช้าง เกลือแน่ๆก่อนไม่ได้อุ้ยเกลือไม่ได้ปูเป้พี่เป้พี่เป้
โอ้โห ไอ้โมเป้ว่ะ
โอ้ยแก้ครับปูเป้นี่มันเหลืออะไร
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอันสุดท้ายอันสุดท้าย
อะไร
เออไม่นาน
ลูมินโอ
มิน
นี้อ่ะ
พอ
นิ่งเลย
ตังค์กูหมดแล้ว
ตามตาม
อ่านี่นี่นี่คนจริงนี่นี่กี่แก้วแล้วก็ไม่รู้ โชว์ให้เด็กเขาดู
อ่ะ
ทีละสามใบอ่ะพี่เอาไฟหนึ่ง
อ่ะไป
เอาเชือกฟางเข้าไปว่า
เฮ้ยถ้าเอสอาร์จะปัง
เออ เอาใจเชียวปลาแล้วล่ะ
มาเถอะ
สงสาร
สาม
สงสาร
ยังไม่มาอีก
สงสาร
จากสงสารเริ่มสมเพชแล้วตอนนี้
ตัวมาแล้วโอ้โห
โอ้สามเลย
ใครอยากเถียงอะไรนะเข้ามาครับใครอยากเล่นเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยใครอยากเล่นเกมง่ายๆไม่ยาก
อันนี้คือเกมแจกของนะ
ปล่อยที่สุก
นะเกมง่ายๆไม่ยากเกมง่ายๆพี่มีสตาฟอยู่สองคน
ครับ
นะครับพี่สองคนจะเป่ายิงฉุบกันโดยให้พวกเราทั้งหมดเลือกข้างถ้าสมมติฝั่งพี่เป่าชนะฝั่งพี่เข้ารอบต่อไป
โอ้ โอ้
ถ้าสมมติพี่เป่าแพ้ฝั่งพี่ตกรอบหมดเลย อ่ะ เต็มตัวนะครับเลือกข้างนะครับห้าสี่สามสองหนึ่งห้ามเปลี่ยนแล้วนะครับห้ามเปลี่ยนแล้วนะเป้าเดียวรู้ผล ฝั่งพี่ชนะเข้ารอบต่อไปแพ้ตกรอบเลยนะครับถ้าเสมอให้เลือกใหม่อ่ะเต็มตัวนะครับเป้าเดียวรู้ผลหนึ่ง สอง สามครับ ห้ามเปลี่ยนนะครับห้ามเปลี่ยนแล้วนะครับอาหารหลังในการเหมือนเดิมเป้าเดียวรู้ผลนะครับเต็มตัวหนึ่ง สอง สามครับ
เสมอว่ะ
เฮ้ยเสมอเมื่อเสมอเลือกข้างใหม่ครับเป้าเดียวรู้ผลนะครับหนึ่ง สอง สามครับ เมื่อเสมอเราสองคนสลับที่กันเหมือนเดิมครับยกมือขึ้นมา เต็มตัวนะครับเป้าเดียวรู้ผลหนึ่ง สอง สามครับ ตอนนี้ตกรอบครับ
มึงเอาพี่เนยโผล่มาดิสัตว์
เอ้ยกี่แก้
โอ้โหกี่แก้วฮะ
ว
เพิ่มกูอยากให้สัตว์กัน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นแก้วแก้วแก้ว
แก้ ว แก้วหมดเลยเนี่ยหายแล้วแก้วอีกไหมเนี่ย
มึงเอาพี่เนยมาดิ
สลับกันสลับกัน
น้ำหนึ่งต้องมาแล้ว
เออสว่าน
น้ำหนึ่ง เอสอาร์มาไหม
เนยต้องมาแล้วเนย
สุดท้ายไปสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้าย
เจนาต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้ว
กูไม่รู้ว่ากูหยิบ
แก้วแก้วสาม
โอ้แก้วสามแก้วสาม
ไอ้สองสองกับหนึ่ง
ได้แก้วสามใบ ตามตัวรัว พี่ไม่รู้พี่ก็หยิบมาจากในนั้นแหละ นะเมื่อเช้ามีคนเปิดหน้าไปแล้ว
โอกาสครั้งเดียว
เขาเลยหาซื้อกันอยู่นะครับอยากจะได้ก็แสดงแสดงตัวได้
แล้วมันจะไม่มีอีกต่อไปเลย เจ เอสบุฟเฟ่นะครับ
โอ้โห เจ เอสบูเป้
แสดงตัวได้
เจ เอส บุฟเฟ่นะครับ
อ่าได้ติดตามครับ
ถามว่า เจ เอส บูเป้คืออะไรก็เข็มกลัดตอนออดิชั่นนะฮะ โคตรนาน
โปรสองพันสิบเจ็ด
โอ้
มีเพียงแค่
โคตรนาน
ห้าบาทครับ
หกบาทครับ
หกบาทหนึ่งครับ ไม่ใช่เอาแค่ห้าบาทครับ ยี่สิบหนึ่งครับ
อ่ายี่สิบแล้ว
ยี่สิบสองครับ
เฮ้ยเฮ้ย
สามสิบหนึ่งครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห
สามร้อยหนึ่งครับ
สามร้อยแล้วฮะสามร้อยแล้ว โอ้สามร้อยห้าสิบ
บาทครั้งที่ สามครับ สามร้อยห้าสิบบาท
ใช้ได้ไหม ครับน้องมีกี่คาเฟ่กี่แก้วครับ
โหต้องยอมใจเขา ในเมื่ออยากได้ก็ต้องสู้ให้สุดอะบอกเลย ว้า
ไม่ต้องกังวลปล่อยไปเรื่องร้ายไปไปฉันขอลา เต้นตามกันนะขยับตา เต้นกันจนเช้าจนหมดแรง คงจะกระเซินเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเราก็เต้นไป ปลดปล่อยชีวิตชีวาที่อยู่ ข้างใน วันนี้หัวใจจะรู้สึกไปด้วยกัน 大好きだ君が大好きだจะรออะไรออกวิ่งตามไปสิไปสิ 大好きだずっと大好きだตะโกนตะโกนสุดเสียงไปเท่าที่มี อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกลคือชีวิตที่ลอยไป เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ จากแรงลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในอากาศแค่เพียงเราก้าวเดินออกไป 恋する Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูเสียงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไปหาตัวนะ Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นหนึ่งฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
เอาเลยครับผมตอนนี้นะเราก็อยู่ที่บ้านกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่างานนี้แบบ เป็นรอบแปดเดือนที่ผมไม่ได้แบบเจอ บี เอ็น เค ฮะก็คือ ตั้งแต่เดือนกุมภานะที่ผมไม่ได้เจอ บี เอ็น เค มานะครับผมซึ่งเจอ บี เอ็น เค ในรอบนี้นะครับผมผมบอกเลยว่า โอ้โหโคตรมีความสุขมากๆนะครับผมซึ่งที่ผมบอกว่าเอ่อมีความสุขเนี่ยคือไม่ได้มีความสุขกับการที่ได้เจอ member อย่างเดียวนะครับผมที่มีความสุขก็คือได้เจอเพื่อนๆที่เป็นโอตะนะครับผมเหมือนเราได้เจอครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่สองของเรานะฮะครอบครัวหนึ่งก็คือแบบแบบพ่อแม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมการที่ได้เจอโอตะเหมือนเป็นการเจอครอบครัวที่สองของเราก็คือเพื่อนๆกลุ่มโอตะนะที่อบอุ่นมากๆเราได้เล่นในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับผมเป็น moment ที่ดีมากๆครับเป็น moment ที่แบบเฮ้ยผมยังไม่เคยได้สัมผัสนะครับผมเพราะว่าช่วงแรกๆที่ผมตามเนี่ยผมไม่ค่อยตีสนิทกับใครเลยเว้ยเพราะว่าเรายังเขินอายนะฮะก่อนที่จะมาทำจนถึงหน้าวันตอนนี้คือเริ่มกล้าที่จะทักขึ้นนะครับผมเช่นวันนี้ฮะ <laughs> ก็ได้เจอกับพี่โออะพี่โอแฟนพันธุ์แท้ครับผมคือแบบ ก็ตอนแรกก็นั่งคุณนะว่าแบบเอ้ยใครวะทำไมหน้าคุ้นจังเลยหลังจากที่พี่เขาก็บอกว่าเคยดูแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่าก็แบบอ๋อเลยอ๋อเลยว่าแบบเออคนนี้แหละที่มาจากแฟนพันธุ์แท้แล้ววันนี้ฮะเราก็ได้หลายๆอย่างฮะเช่น แผ่นรองแก้ว เอส เอส อาร์ นี้ครับผมโอ้โหคือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะได้ดีเลยอะฮะ เอส อาร์ อันนี้คือ เอส อาร์ นะไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะครับผมถ้า เอส เอส อาร์ นะก็จะเป็นแบบปากกาสีทองอะอันนี้เป็น ปากกาสีเงินก็คือสื่อว่าเป็น เอส อาร์ นะฮะก็คือ super rare เฉย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปหน้ามีอะไรจะเป็นอะไรก็ติดตามนะครับผมกดกระดิ่งไว้ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย